ไปกลับบ้านกัน <laughs> ค่ำแล้ว เมื่อเช้านี่ก็ตกลงมาแห้งๆนะฝน ค่ะดีนะตรงนี้ดินลูกรังทรายมันบ่ค่อยแฉะเท่าใดแต่ก่อนนี่ก็ไปยากนะคะเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว อืมแถวนี้นะมันเป็นดินเหนียวหมดเลย ใบตองงามงามนะ เสียงน้ำสระ นี่ ที่ระบายน้ำของพระอาจารย์ อันนี้ก็ปล่อยลงไปก็ลงไปสู่ห้วยประสานนะ ปลาก็ถ้าโดดลงก็ลงนี่ละ <laughs> ที่ระบายน้ำไปลงไปวิ่งเลย เดี๋ยวไปเอาตองกลับบ้านก่อน ทางเละทางยากตรงนี้นะ ต้องเลยจอดรถไว้นี่แล้วค่อยเดินเข้าไปในสวน นี่ มันนั่นรถมาตีตรงนั้นนะ <laughs> มันเป็นดินเหนียวแล้วมันลื่น ดีนะพระอาจารย์ยังออกได้ บ้านเฮาสิมีเถียงไว้ทุกทุกสวนนะ แล้วแต่ของไผ่สีสางหรือบ่สางนะเพราะว่า เวลาไปมามันยากไงต้อง เฮ็ดไว้เวลาไปมาก็สิได้พัก เก็บใบตอง ไปลูกไปนี่ มันเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ไปยากยาก เมื่อวานติดตรงนี้แหละโอ้ แต่มกได้มาหาบเอา ค่ะ มันรูลึกลงลึกมากเลยนะนี่ เดี๋ยวเสร็จฝนนี่พระอาจารย์ก็สิได้เอา พากันขุดร่องนี่ กลบเลย หรือเอาอะไรมาลงแทน หน้าฝนนี่มันไปยาก ว่าปีนี้ฝนฝนตกเรื่อยเลยอ่ะ ไม่ได้ทิ้งช่วงเลยอ่ะฝนตกชุกมาก ก็เลยเฮ็ดให้ทางเฮามันยาก เสียงแมงบีแมง นี่ห้องละ ไป พวกเจ้าจะขึ้นรถหรือว่าจะทำยังไงอย่าไปเหยียบใบตองชิลูก อย่าเหยียบใบตอง ออกมา ไป พูดไม่รู้เรื่องเลยบอกอย่าเหยียบอย่าเหยียบยิ่งเข้าไปเหยียบ อย่าดื้อ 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 พูดไม่รู้เรื่องบอกอย่าดื้ออยู่เฉยๆอย่าไปเหยียบใบตอง เบิ่งฝ่าลายเห็ดโอ้ย ฝ่าลายเห็ดสวยๆได้ไหม ไหนล่ะ รูดเอาใบตอกกันเด้อ เพื่อสิมีอีหยังสิอยากเห็ดอยู่ ด้วยความที่มันบ่แดด แต่ก็เริ่มฟ้าเปิดแล้วมื้อนี้ พายุออกแล้วบ่ ค่ำแล้วสิบแปดนาฬิกาละ ได้มาลนไฟอีกมั้งมันมาแห้ง ใบตองไม่แห้ง มาเห็นใบตองงามก็อยากได้ เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นี่ <laughs> เห็นแล้วก็อยากได้ก็เลย ก็เอา สามสี่การ นี่จุนาบอกอย่าเหยียบอย่าเหยียบ โอ้ย ไม่แห้งซัก ไปหากินใบหญ้านะเดี๋ยวหนูก็อ้วกนะฮะนะ ปลูกบ่เบิดเลย เหลือพริกแค่นี้เดี๋ยวชดตะหมอกขึ้นโลกบนนู่น เอาบะฮุงมาตับโอ้ ไปกลับบ้าน ได้เวลาแล้ว นี่เห็นไหมถนนนะมันยาก ค่ะเดี๋ยวไปเบิ้งหวยประสาน หวยประสานเฮาน้ำท่วม หากุญแจก่อน กุญแจอยู่ไหน <laughs> หลงทิ้งไว้ตรงไหนอีกแล้ว ยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ วิ่งเลยเด้อ กลัวลืมของนะ ไปวิ่งลูกวิ่ง ไปวิ่งเลยกลับบ้านไป วิ่งเลยลูกไปวิ่งเลย วิ่งก็รถนะไป อย่ามาวิ่งเลาะแหละเลาะแหละอยู่รถเดี๋ยวรถเหยียบเอา ขวัญเอ้ยมาเฮินเยอะ โน่นไปแล้ว <laughs> สนุกเลย มีหมาเป็นเพื่อน มันก็ว่าแต่ติดเครื่องรถมันก็ไปเลยเด้ ทางมัน ของตาลำไพนี่สิเข้าไปบ่ได้เลยนะ ทางยาก เนี่ยของตาจะจอดรถไว้ตรงนี้หนู นี่ตรงนี้ก็ยาก แต่ก็พอไปได้อยู่ ถ้าไม่เอาลูกลังมาลงก็ไปลูกวิ่งเลยวิ่งวิ่ง นี่น้ำท่วมสะพานเลยนะ ขึ้นลาดท่วมสะพานเลยเออ น้ำหัวประสานสิเยอะ ท่วมเต็มเลย ท่วมท่วม ที่บอกท่วมจากไหนล่ะ ท่วมทางเลยท่วมสะพานเลย น้ำมาแหงเพราะว่าเดี๋ยวมาทาง ทางนาแล้วก็ทางห้วยประสานภูปะเฮเนอะ เรียนหมดแล้วราบหมดเลยนะที่ต่ำนะ เดี๋ยวเราก็ ถ้ามันเข้าป่าอย่างแล้วมันสิทึบนะ มันสิมืดไว มาเลยลูกมา มันน้ำน้ำมันเสาะนี่เป็นแบบนี้นะ ทางยาก คันขับรถบ่แข็งมอไซค์นี่ล้มได้นะ มัน บอกว่าถือยามน้ำมาหลายๆมันก็เป็นแบบนี้มันเสาะ มันเสาะมันพัง แต่ตรงตรงที่หน้าวัดน่ะมันพังแหงเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว เหมือนแล้วนะ มันสิเป็นกลุ่ม ยังไงมันสิเป็นสามแยกต้นมะแงน นี่ ถ้าไปจังซี่สิไปทางต้นเดือใหญ่หนูน่ะ <laughs> ไป กลับบ้าน เนาะมันมันสิมีสามแยก ถ้าเลี้ยวโค้งไปนี่ก็สิไปภูหลวงไงค่ะถ้าโค้งไปเลยก ที่ไปภูพระเอกทางกกเดือใหญ่นะ แต่ก่อนตรงนี้ก็ยากเลย เริ่มไหลไปเบิดแหละ เออ เป็นตลมแต่บอก มันนี่ไปได้หาหน่อไม้เด้อเฮ็ดเวียกปลูกมะพริกได้มานี่ เหลืออยู่จะถุงเหลือหาถุงวิ่งไปก่อนแล้วลูกไป วิ่งก่อนเลย แต่ส่วนบนนู้นน่ะเอารถขึ้นบ่ได้ มันไปติดอยู่ต้นเดือกับ ไปติดต้นเดือกับอยู่ส่วนนั้น อยู่น้ำพ่อแบมยังไม่กล้าเอาไปอยู่ จักเป็นจะได <laughs> แต่ว่าเมื่อนั้นไปกะเวียงเอาเวียงไปแห้งๆไปได้อยู่ ต้องหลับตาพร้อมนะ <laughs> สิพลาดหรือบ่พลาดปุ๊ ตรงนี้น่าจะขุดน้ำลงนะ ขออนุญาตนะขุดน้ำลงก่อนนะ มันโพดโพด รออยู่นี่เด้อ มันโดดไง เวลามาแล้วโดดโดดขุดลงเลยเดี๋ยว ถ้ามันไม่มีน้ำมันก็จะแห้งไปเลยนะ ไปลูกวิ่งวิ่ง วิ่งไปเลยไป เร็วเร็ว เออ นี่ มันก็จะแห้งไปเลยไง ขุดคือย่านแต่น้ำลงนี่ ไม่ว่ากันนะ ระบายน้ำให้ก่อน <laughs> ตะมอกมาขึ้นให้ ถ้าเปิดได้ก็เปิดออกเลย มันจะได้ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ บรรยากาศยามแลงนะ เขากำลังออกรวงนะนี่ กำลังพุ่ง ค่ะ ไปวิ่งเลยลูกวิ่ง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 เลยไป กลับบ้านเรา เขากำลังออกรวง อันนี้เขาเป็นนาหยอดนะ นาดำนี่ยังไม่ทันได้ออกรวงกำลังตั้งท้องกำลังเป็นสาวของเขาพุ่งแล้ว เอา ฮะมาปะจะหมดแล้ว <laughs> นึกว่าพ่อแบมมาคนเดียว
ค่อยมากรีดยาง
เหรอ
ไหน
ป้าป้ากับแม่แบม
ไป กลับบ้านกันดีกว่า นั่นไง
ปลูกบักพริก
ไปไหนมาน่ะเห็นไหม
เมื่อเช้าไปปลูกพริกอยู่สวนยาง
สวยเนาะวิวบ้านเราน่ะป้าถอนเห็นไหม
เออไปดูทางนู้น
โอ้นี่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 ทางนี้ด้วย นี่นี่นี่ด้วย นี่ไง เออป้าถอน <laughs> ป้าถอนเป็นคนขับ วันนั้นน่ะซา
เนาะ
ซา
ไหลลงโกกเดือไหม
ซาเล้งป้าถอนไหล โอ้ย แม่แบมเหรอกลัวป้าถอนเจ็บ
พอแบมก็วิ่งมาจนมาช่วยกัน
นี่ไง ทิวทัศน์บ้านเราทางไปสวนแล้วนี่ มันจะลำบากนะป้าถอนเนาะ ถนนน่ะฝนตกน่ะเนาะ
เออ
เห็นไหมนี่เป็นหลุมเป็นบ่อ
อยู่ที่วัดจานยิ่งเข้าไม่ได้เลย
ดีดีนะที่
ซาเล้งเอาไปไม่ได้
ที่ เอฟ ซี แม่น้องมาช่วยเอาไอ้หินมาใส่น่ะ
ก็ยังดี
ค่อย เออ ถ้าไม่เอาหินมาใส่นี่โอ้ยลำบากนี่สองข้างฝั่งทาง
ไปไม่ได้
ถนนนี่ นั่น
ดูข้าวออกรวง
ข้าวข้าวข้าวไหนไหน ข้าวป้าบุ๋ม ยังไง
สวยเลย
กำลังออกรวงนี่
เออ
สวนยาง
วันนี้นะเพิ่งจะฟ้าเปิด
โอ้ยตกทุกวันวันนี้เพิ่งได้กรีดยางนี่มืดแล้วเข้าสวนยางนี่ ดีๆนะป้าถอนนะ
เออ
เออ
ไม่เป็นไร
นี่ไง สวนยางมืดครึ้ม
ยอดน้ำกลระบะ
เออ กรีดกลางวันเด้อมื้อนี้น่ะ ฟ้าเพิ่งเปิด อืมกรีดกลางวันเสร็จแล้วก็กลับ มันยังหยดอยู่เลยนะ แต่รีบกลับน่ะมันมืด
เออ ไม่เป็นไรหยอดแล้วมันก็จะแข็ง
อืม นั่นใครเอ่ย เร็วๆเด้อ เดี๋ยวฝนตก <laughs> ไฟน่ะกรีดแล้ว นี่ไงหมาใคร
มาเร็วลูกมามามา
หมาป้าบอก
เออ
อ่ะอีอันนั้นทำไมมันไม่มา มาสองตัวนี่
มันท้อง
เอาท้องแล้วบอก
มันเหนื่อยแล้ว เออ ท้องมันโตแล้ว
โอ้ย ได้ทางกลับบ้านเรา ป้าถอนขับซาเล้งเก่งมาก <laughs> เห็นไหมป้าถอน <laughs> ระวังหลุมน่ะ
นี่จะลงอีกแล้ว
เออ นี่ไงไงโอ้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 หลีกด้วยหลีกด้วย โอ้ยลำบากค่ะนี่ถนนถนนดูดูดูข้างหน้า โอ้ย ระวังระวังระวัง อ่าเออ เห็นมีน้ำนี่ตะลุบตะลิบ <laughs>
<laughs> ยายบอลกลัว
ไม่กล้าขึ้นสิ
บอ พยานเพิ่นว่า
นั่นนั่นก็มันถนนทางอย่างนี้เนาะ
เราก็ไปแบบนี้แหละเนาะ
ค่อยๆไป
เออ มันกับงามมันทำไม่งามแต่โอ้
ฮะ
มันทำไม่ค่อยงามเลย
โอ้ก็งามอยู่เด้ เมื่อไหร่เจ้าจะขึ้นข้างบนล่ะ
โอ้ตะมกยังเป็นอะไรไม่รู้หรอก
โอ้ยมือมือเที่ยงนี่นะค่อยมากับเราเด้อค่อยไปนาน่ะ
บอก
เออค่อยเดินมาอีแต่พ่อแบมพัดนานไปรับมาค่อยค่อยยังมากินยาง แกมาแกจอดเอาค่อยก็ขึ้นแล้ว บอกค่อยขี้ข้านย่างค่อยว่า นี่ไงอันนี้ก็หลุมนี่ถนนลำบากอ่ะ
ไม่ได้ ลง
<coughs> มันออกแล้วนะม้าพายุน่ะ นี่ไง สวยวิว
มาเดี๋ยวลูกวิ่งมา
ระวังหลุมเด้อ ระวังระวังระวัง <coughs>
นี่เป็นศาลเจ้าปู่
อืม
ศาลตา
แม่แบมไปกรีดยางอ่ะตีสี่ตีสาม มาทางนี้แหละ กลางคืนด้วยเด้อ
อย่างนี้ผีไม่กลัวแล้วเนาะกลัวแต่คน
ไม่ <laughs> คนก็ไม่กลัวค่ะ กลัวแต่ไม่ได้กรีดยางกลัวไม่ได้ตังค์ กลัวฝน นั่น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 ป้าถอนแล้วเว้ยโอ้โห ระวังระวังระวังเลย ระวังค่ะระวังใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะถึงบ้านแล้วนะป้าเนาะ
เออ
อันนี้สวนยางทางกลับบ้านเราดูสิถนน ถนนถนนถนน เป็นหลุมเป็นบ่ออ่ะน้ำมันเซาะเนาะป้าถอนเนาะ
เออ
ถมเท่าไหร่ก็ไม่อยู่แต่ก็ยังดีที่ได้ถมมันก็ไปได้อยู่นี่ถ้าไม่ได้ถมยิ่งหนักกว่านี้นะเออ
ถ้าไม่ใส่ ไปยาก
นี่อันนี้นะถมนี่ข้างหน้าน่ะเห็นไหมแม่น้อง
ก็
เอฟ ซี แม่น้องเอามาถมนะเนาะ
เออ
มันก็ง่ายนี่ข้างหน้านี่ไงนั่นคือ
ฟ้าไล่เห็ดเด้อเฮ้ย
ภูผาแอก ฮะ
ฟ้าไล่เห็ด
เห็ดอะไรออกอ่ะเขาว่าเห็ดละโงกออกนะป้าถอนนะ
บอก
นี่ไงนี่ก็เป็นหลุมนี่นี่ไงทุ่งนาแต่ป้าถอน
อันนี้ข้าวนาดำแล้วยังไม่พุ่งเลย
นี่ไง นี่อันนี้มันเพิ่งทำสาวนะ
แต่หน้าหยอดมาพุ่งแล้วเออ
เพราะเราดำที่หลังไงนี่นี่ถนนดูถนนของเราอยู่เฮ้ยยายถอนพาลุยละเฮ้ยอ่าอ่าปะโอ้นั่นจะถึงทางคอนกรีตถนนคอนกรีตแล้ว
เราก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วเดือนพฤศจิกาเกี่ยวข้าวแล้ว
<laughs> นี่ไงอันนี้ นายหยอดนี่เนาะป้าถอนนี่
เออสวยงามมาก
เออออกแล้วนี่ใครจะได้เกี่ยวแล้วนานี่
มันวิ่งไวจัง
ใครไหนหมาโอ
มาเร็ว้ลูกมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงพ่อแบมกับหมาหมาป้าถอน
มาขึ้นรถมา
มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
วิ่งไกลแล้ว
มา
มาแล้วมา
อ้าวโจมขึ้นมาให้หน่อย
มันจะให้เจ้าจับไหมน่ะ
เดี๋ยวมันกัดมือเด้อเจ้าเคยจับมันไหมเอาขึ้นมาขึ้นมา
ลีลาเถอะเด้อ
ไหนไหนมันอยู่ไหนโอ้ยมันอยู่พื้นนู่น
มาลูกมาขึ้นรถมา
ดึงเอา
ขนาดค่อยมันยังไม่ยังไม่จับเลยมันดื้อเถอะเด้อ
อ่ามาขึ้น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 นี่ไงไอ้สองตัวนี่อ่ะล็อกไว้นี่ไงนี่ไงถ้ามันขี่รถมันวิ่งนานแล้วนี่ไงนี่ไง
ไปนั่ง มันเมื่อย
เออมันเมื่อยสองตัวกับแม่แบมป้าถอนคนขับ
ก็ยังว่าจะไปไหน
เอาค่อยกรีดยางค่อยได้ยินเสียงรถเจ้าอยู่
ค่อยข้ามห้วยไม่ได้
แล้วจะไปคืออะไร
สะพานมันไหลแล้ว
เอาไม้อันนั้นอะไรไปแล้ว
ค่อยก็เลยไปวนวัดภูหลวงนู่นน่ะ
โอ้ยค่อยว่าโอ้ยดีแล้วไม้มันสะพานมีสะพานโอ้น้ำ
เอออุตส่าห์ไป
น้ำแรงเมื่อวานนี้
เออ
มันก็เลยไหลไปโอ
อ้าวแย่เลยวะ
้ นี่ไง
อ้าววนไปวนมาอยู่
บ้านเราภูภูรับไฟไม่ภูรับไฟหรือเปล่า
ภูเหล็กไฟ
ภูเหล็กไฟเนาะไงวัดนี่ค่ะวัดวัดบ้านที่เราลงมาพระลงมาสั่นกับข้าวรวมกันนี่
แน่
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บมีดกรีดยางแม่แบมนี่ไงสะพานข้ามห้วยนานก็จะถึงบ้านแล้วนี่ไสะพานของเรา
อ่าเข้าแถว
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว นี่คือ
อย่าโดดนะนั่งเฉยๆลูก
บ้านของเราค่ะนี่ไง ระวังเด้อเลี้ยวรถนะยาย และ มองซ้ายมองขวา <laughs> ค่อยเลี้ยว เอ้ย นั่นไงรถขายกับข้าวมาแล้ว
ซื้อกับข้าวไหม
ไม่ซื้อ ซื้อกับข้าวอยู่ บ้านผู้ใหญ่ นี่บ้านผู้ใหญ่ อ่าบ้านผู้ใหญ่ บ้านป้าเวอ บ้านยายแหลมยายแหลมบ้านสวยคนรวย
เดี๋ยวเอาผ้าห่มก่อนเนาะ
เออ ต้นยางทำแกงโอ้ยรถเขามาขายเฟอร์นิเจอร์อยากได้จัง <laughs> นี่ไงแต่ไม่มีตารางซื้อ จอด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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณของหวาน ก็ถ้าต้มเก่ง
อ่าถึงแล้วค่ะ
เออเรียกเอาเด้อป้าไปก่อนเลยเนาะ ไปเนาะ
นั่นไงป้าถอนป้าถอนจอดแล้วถึงบ้านป้าถอนแล้ว
เรียกเอาเด้อเป็นใจ
เดี๋ยวเอาผ้าห่มให้แม่แบมก่อน
เป็นใจมากพวกของเก่งใส่ทำไมน้ำมันเฮาเก่า เออ
ไหน
เดี๋ยวเราเอาผ้าห่มก่อนแป๊บนึงนะ
กินกับแก้มคู่กันก็ตาต้มเก่งของหวานข้าวปุ้น
เออครึ่งชั่วโมงเลย เดี๋ยวเราเอาผ้าห่มของแม่นันนภาให้แม่แบมก่อน
ลองกององุ่น มังคุดมังเงาะ
รถกับข้าวก็มาพอดีเลย
หมากแตงกวา
หมักแตงกวาหมักแตงกวา
เออเรียกเอา
ต้มหมดไหมน่ะ ทำไมไม่ต้มไปวัดหรอ
ต้นยางอะไรกับข้าวกับข้าวหมากบัว หมากบัวหวานพี่น้องหมากบัวหวานสิบบาทสิบบาทสิบบาทหมากบัวหวานหวาน แต่ยามันบหวานนั่นบนต้นไปที่มาโล
อ้าวผ้าห่มของแม่นาฏนภานะ
ฮะ
หมากบัวหมากละสิบบาท
ให้แม่แบม ของยายให้แล้ว
เออหมากบัวหวานกรอบ
ขอบคุณค่ะ
แม่นาฏนภานะคะ
แม่นานภา
หน้าหนาวแล้ว <laughs> ค่ะ
เอ อจะได้เอาไปห่ม ให้พ่อแม่ไปเลี้ยงวัวเอาไปห่ม <laughs> ขอบคุณนะคะ
<laughs> นี่มาด้วยกัน
พ่อแบม
ค่ะ ค่ะ
ไล่เราใกล้กันกับป้าถอนค่ะ
โอ้ยเบียร์หมักพริกค่ะ
มาด้วยกันเนอะโอ้ยมาเพชรจะหยองแล้ว ขอบคุณแม่นาฏนภานะคะขอแม่นาฏนภามีความสุขมากๆเด้ออยู่ดีมีแฮง
<laughs> ค่ะ ค่ะสาธุสาธุ
แข็งแรงตลอดไป
ถึงบ้านแล้ว
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปปลูกต่ออีกเหลือกี่ถุงมัน
เราจะไปบ่
ไปแล้วเอารถไถขึ้นไปมั้ง อ้าว <laughs> ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ